เฮ้ยทำไมไฟดับล่ะ ไฟดับแล้ว เฮ้ย
แม่สุดเทียน
เฮ้ยไฟดับ ไฟดับไฟมาจากไหนล่ะ อะไรมีหมามีแมวในบ้านเราด้วยเหรอ มีหมามีแมวด้วยเหรอ เฮ้ย หมาแมวอ้าว
To you.
อุ้ย ของกินเยอะแยะเลยเหรอ ของกินเยอะแยะเลยเหรอ กินโดนัทสตรอเบอรี่เลยเหรอ Happy Birthday ความสุขนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
อร่อย
ความสุขเป็นเรื่องใหญ่เลยนะใช่ป่ะ เกิดมาต้องมีความสุขนะ อย่าไปเบียดเบียนความสุขใครนะเบมเบมเข้าใจป่ะ วันคล้ายวันเกิด วันนี้วันคล้ายวันเกิดครบรอบ2 ขวบ คล้ายที่สุดแล้วนะวันเนี้ย
อยากกินโดนัทอ่ะ มา
เบมเบมเป่าเค้กด้วย เป่าเค้กด้วย เป่ายังไม่โดนเลยนะ พอแล้วนะ
เป่า
เดี๋ยวป๊าดับเอง
เป่าเป่าเค้ก
อ่ะอันนี้เป่าเค้กกัน เออ
นี่ เบมเบมมีอะไรกินบ้างเนี่ย ชี้สิชี้สิมีอะไรกิน
อร่อย
พิซซ่าใช่เปล่า โดนัท โดนัท เราให้คนอื่นกินมั่งได้เปล่า
ไม่ได
ไม่ได้หรอของเยอะอย่างนี้ไม่ให้คนอื่นกินมั่งเลยเหรอ
้
เบมเบมกินไม่หมดหรอกใช่เปล่า
อร่อย
อร่อยเก่งเก่งเก่ง
นำนำนำ
นี่ Happy Birthday
มา
เอ้ยมีหมาด้วยเหรอ แมวก็มีเหรอ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นี่
อร่อยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแมวกินได้นะ แมวกินได้ อันนี้ก็จะเป็นหมาหมากินได้นะ โอ้โหเค้กนี่ละเอียดจริงๆเลย มีกลีบของกุหลาบนะโอ้ สวยจริงๆเลยนะ หนูเบมกำลังจะตัดเค้กแล้ว
โอ้โอ้โอ้
หนูเบมกำลังจะตัดเค้กแล้ว
อ่ะตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ ชื่อ อืม ว้าวเอาอีกไหม
ย่าอยู่
เบนตัดเองอ่ะ
ทำเป็นเปล่าทำเป็นเปล่า
พอแล้วลูก พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวตัดไปแบ่งคนอื่นมึงนะกินคนเดียวไม่หมดหรอกนะ
ตัดแล้ว
แม่ตัดแล้วนี่แม่ตัดชิ้น
ต้องแบ่งปันคนอื่นมึงนะใช่เปล่า
ชิ้น ข้างในมันเป็น butter cake นะ
เดี๋ยวตัดมาเสร็จป๊าป๊าขอดูไส้มันหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
เค้กนะ เป็น butter cake กินได้ ข้างนอกก็จะเป็นวุ้น เนี่ย หมาแมวนี่ทำมาจากวุ้นทั้งนั้นแหละ
ย่าไม่เอา
เบมเดี๋ยวป๊าป๊า ให้เบมเบมตัดไปแบ่งอากงอาม่าด้วยนะเข้าใจเปล่า
ไม่อยาก
นี่ไงตัดตรงนี้ด้วยยืนสิยืน
อยาก
โอ้ยเดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่น
นี่เก่งสวยอะเสร็จละเสร็จละเสร็จละตบมือตบมือ
ตัดแล้ว
อันนี้ไงแม่ตัดตรงนี้ปึ๊บ
ไม้ ถูกไม้อ่ะ
แมวจากเค้กเมื่อกี้ แม่ตัดมานะเนี่ยสวยเลยนะ
อุ้ย
มีทั้งแมวมีทั้งหมา หมาก็แลบลิ้นได้นะ
หนีคอหัก
ยินยินอาย แมว
Unselfish
แมว
แปลว่า
แมว
ไม่เห็นแก่ตัว
แมว
กล่อง
Sympathy ความเห็นอกเห็นใจนะ Empathy ก็แปลว่าความเห็นอกเห็นใจแต่ว่าแปลได้ลึกซึ้งกว่านะ ของกินเยอะจังเลย เบมเบมแล้วเบมเบมจะให้ป๊าป๊ากินอันไหน ให้ป๊ากินอันไหนอันนี้เลยนะแล้วอาม่าล่ะ อาม่าให้อาม่ากินอันไหนชี้ อ๋อให้อาม่ากินช็อกโกแลต แล้วให้อากงกินชิ้นไหน กินช็อกโกแลตเหมือนกันนะแล้วให้ป๊าป๊าล่ะ อ๋อให้ทุกคนกินชิ้นเดียวเลยเหรอ แล้วให้แม่ล่ะแม่กินชิ้นไหน อ๋อให้แม่กินสีขาว แล้วก็ใหม่ล่ะ ก็ใหม่กินชิ้นไหน อ๋อคนละชิ้นนะเก่งเก่งเก่ง เบมเบมที่เบมเบมกินนะหวานเปล่า หวานนะ
อืม เดี๋ยวนะ เธอ
อ๋อ โดนัทสี purple สีม่วงนะ เก่งเก่งเก่ง
ม่วง
เออ สีม่วง
กินทุกอันเลย
สีขาวก็กินเลยนะ เดี๋ยวป๊าใส่ถุงให้หมดเลยนะ อันที่เบมเบมกินแล้วอ่ะ กินแล้วก็ไม่มีใครกินต่อจากเบมเบมแล้วนะ เอ้ย กินสีดำอีกเหรอ อ่ะ เบมเบมไปแล้วบ๊ายบายแล้ว ส่งจุ๊บมา ส่งจุ๊บมา บ๊ายบาย กดไลค์ กด Subscribe อ๋อ เก่งเก่ง
เล็กเล็ก
เออ ไปแล้วป๊าป๊าบ๊ายบายแล้ว เดี๋ยวป๊าป๊าก็จะกินมั่งนะ นานๆทีป๊าป๊าก็ได้กินทีนึง กินแล้วก็ต้องออกกำลังกายนะ ของพวกเนี้ย